เมื่อไม่เชื่อเรื่องราวนรกสวรรค์ เมื่อไม่เชื่อเรื่องราวบาปบุญเวรกรรม ก็ก่อกรรมทำเข็นอย่างสบายใจ สวัสดีครับ มาพบกันครับกับ YouTube ช่องอาถรรพ์อาจารย์คม จะเอาเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน หากชอบคลิป ก็ขอคนละหนึ่ง subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และที่สำคัญขอคอมเมนต์ดีๆมาให้ด้วยนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากนะครับ ท่านที่คอมเมนต์มาให้ เพราะว่าคอมเมนต์นั้นเป็นเรื่องสำคัญ ที่ผมจะเอาคำถามและคำตอบมาเล่าต่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกในคราวหน้าครับ มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งกับกระแสสังคมที่กำลังแรง คอมเมนต์คอมเมนต์นั้น คอมเมนต์มาว่าอาจารย์ขา จากที่คนเราคอร์รัปชันและโกงกินบ้านเมืองนั้น จะมีสิทธิ์ไปลงนรกหรือไม่คะอาจารย์ หรือว่าไม่ผิดบาปใดๆ อันนี้ผมอาถรรพ์อาจารย์คม ตอบให้ผู้ที่ท่านคอมเมนต์มา และได้ฟังคลิปผมอยู่บ่อยๆ บอกได้เลยครับ การคอร์รัปชันโกงกินบ้านเมือง เป็นเจ้าหน้าที่รัฐประพฤติมิชอบนั้นบาปหนัก ตกขุมนรกสูงสุดของมหานรก ก็คือขุมนรกขุมที่แปดอเวจีมหานรกนั่นเองครับ ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับทางความเชื่อ แล้วแต่วิจารณญาณของใครแต่ละคนจะวิเคราะห์พิจารณาเอาเองครับ แต่ความเชื่อของผมอาถรรพ์อาจารย์คมนั้น เชื่อว่าการก่อกรรมทำเข็นแล้วก็ย่อมต้องได้ชดใช้กรรม แม้จะในเมืองมนุษย์เอง หรือเมืองนรกเองครับผม ทุกวันนี้คนที่ก่อกรรมทำเข็น คนที่ทำบาปเวรกรรมนั้น มักจะคิดอยู่เสมอครับ ว่ามันไม่มีเรื่องราวของนรกสวรรค์ ไม่มีเรื่องราวของบาปบุญเวรกรรม พวกเขาเหล่านั้นจึงได้ก่อกรรมทำเข็นอยู่ร่ำไปครับ เรื่องราวในวันนี้ผมจะมาสื่อถึงเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ของรัฐและเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือผู้ปกครองบ้านเมืองที่คอร์รัปชันและโกงกินสินบนของบ้านเมืองครับ จากยุคโบราณโบราณนั้นก็มีบันทึกเรื่องราวอยู่แล้วครับว่าบ้านเมืองแต่ละที่นั้นจะต้องมีผู้ดูแล และปกครองไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่ใดๆ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าข้าราชการผู้รับใช้ประชาชน และมีอำนาจหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆ ที่จะกระทำการใดๆเกี่ยวกับการดูแลประชาชน และจัดสรรงบประมาณบ้านเมือง คนกลุ่มนี้ก็จะมีอำนาจหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆที่ตัวเองรับผิดชอบ และการติดต่ออะไรบางอย่าง ยุคโบราณโบราณ เขาจะเรียกว่าสินบาทคาดสินบน ก็คือมีการจ่ายใต้โต๊ะ หรือเป็นเงินที่เอามาเพื่อจะโยกย้ายตำแหน่งแต่งตั้ง และทำการค้าขายต่างๆ ที่จะให้ตัวเองได้เปรียบ ก็จะเข้าหาข้าราชการผู้ใหญ่ที่มีอำนาจหน้าที่ที่รับผิดชอบในจุดจุดนั้น โดยเป็นเรื่องที่ผิดระเบียบและก็ไม่ถูกต้องในสภาวะสังคม และส่วนหนึ่งก็จะทำให้พวกพ้องของตัวเองนั้นมีอำนาจหน้าที่และนำพวกพ้องมาหาผลประโยชน์ในหน่วยงานของรัฐ หรือข้าราชการต่างๆที่มีในหน่วยงานของประเทศ และไม่สนใจเรื่องผิดบาปที่ตัวเองทำ หรือเรียกได้อย่างหนึ่งว่าการคอร์รัปชันและรับสินบนนั่นเองครับ ผู้ใดที่เป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่คอร์รัปชันและหาผลประโยชน์เข้าตัวเองและพวกพ้อง โดยไม่ถูกต้องทำนองคองธรรม ประพฤติผิดศีลธรรมอันดีงามเพื่อผลประโยชน์ในตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเองนั้น คนกลุ่มนี้เมื่อเสียชีวิตไปแล้วจะต้องตกขุมมหานรก อเวจีมหานรก โดยเป็นนรกขุมที่ต่ำที่สุดของมหานรกทั้งแปด อเวจีมหานรกถือว่าเป็นขุมนรกที่มีความน่ากลัวเป็นอย่างมาก ขุมนรกแห่งนี้ปราศจากคลื่นหรือไม่มีการหยุดพัก นายนิรบาลลงโทษลงทัณฑ์ไม่มีการพัก เป็นขุมนรกที่ต่ำที่สุด และเป็นขุมนรกที่ไม่มีใครอยากจะไปนั่นเองครับ ข้าราชการคนที่คดโกงบ้านเมืองคอร์รัปชัน และรับสินบนกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้เกิดความลำบากในหน้าที่การงานราชการ คนกลุ่มนี้เมื่อเสียชีวิตไป ต้องไปชดใช้กรรมในอเวจีมหานรก นานอยู่หนึ่งชั่วกับชั่วกัน และเมื่อ ชดใช้กรรมในเมืองนรกเสร็จเรียบร้อย ก็ต้องกลับมาเกิดเป็นอสุรกายเปรต ไปอาศัยอยู่ข้างโบสถ์ตามวัดต่างๆ เพื่อจะขอเศษส่วนบุญเป็นอาหารและร้องโหยหวน ขอเศษส่วนบุญจากผู้ที่มาทำบุญทำทานที่วัด และต้องฟังพระสวดอยู่ข้างโบสถ์เพื่อให้ตัวเองได้สำนึกผิดในบาปเวรกรรมที่ได้ทำตอนเป็นมนุษย์ที่ได้กระทำการคดโกงบ้านเมืองและเบียดเบียนเอาทรัพย์ที่เป็นภาษีของประชาชนมาเข้ากระเป๋าและใช้ให้ตัวเองได้สุขสบาย เหตุนี้เองจึงได้มีเรื่องเล่าเรื่องราวของอสุรกายเปรต ผู้มีกรรมหนักต้องมาติดอยู่ที่วัดเพื่อขอเศษส่วนบุญจากผู้ที่มาทำบุญทำทานนานนับหลายร้อยปี ส่วนหนึ่งในความเชื่อหากคนเรานั้นมีจิตใจที่ดีงามและเชื่อเรื่องผิดบาปที่ตัวเองได้ก่อ ผู้ที่ไปรับราชการหรือรับใช้บ้านเมืองนั้นควรระลึกอยู่เสมอว่าการมาเป็นข้าราชการรับใช้ประชาชนหรือบ้านเมืองนั้นเป็นบุญสูงสุด เพราะว่าหากผู้ใดซื่อตรงและรับใช้บ้านเมืองอย่างตรงไปตรงมาผู้นั้นก็จะมีบุญสูงมาก โดยบุญนี้ก็จะได้ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นยามาภูมิเป็นต้นไป แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เพราะว่าอำนาจของเงินนั้นมันมีมาก เข้าสะกดจิตใจผู้คนให้ผู้คนนั้นลุ่มหลง เพราะว่าตัวเงินตานั้นก็สามารถที่จะซื้อของได้เกือบทุกอย่าง ทำให้ผู้คนนั้นลุ่มหลงในตัวเงิน และคำว่าอยากร่ำรวยนั้นมีมาก จึงให้ข้าราชการหลายคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ทางการเมือง หรือตำแหน่งหน้าที่ในบ้านเมืองนั้น มาคดโกงและคอร์รัปชันในหน้าที่การงานของตัวเอง
พร้อมหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากการแต่งตั้งโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ คนที่ดีๆมีผลงานและน่าจะแต่งตั้งตำแหน่งที่ดีกลับเปลี่ยนแปลงให้คนของตัวเองมารับหน้าที่นั้นไป เพราะว่าผลประโยชน์ที่ได้รับ จากหน้าที่รับผิดชอบนั้นมันมีมาก จึงทำให้ข้าราชการกลุ่มนี้หลงมัวเมาในยศศักดิ์และอำนาจเงินทองที่ได้มา แต่พวกเขาทั้งหลายนั้นก็มิได้หารู้ได้ว่าการที่ก่อบาปเวรกรรมในครั้งนี้จะต้องชดใช้ในภาคปัจจุบันด้วย อาจจะลงที่ครอบครัวหรือญาติสมิทมิตรสหายพี่น้องของตัวเองก็เป็นไปได้ เพราะว่าเวรกรรมบางทีในปัจจุบันนี้มันก็ทันด่วนที่จะเกิดขึ้นทันที หากจริยธรรมอันดีงามที่อยู่ในใจของคนในสังคมยุคทุกวันนี้นั้นมีมาก สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เกิดขึ้นในสังคมแต่ละสังคม แต่หากเมื่อไหร่จริยธรรมอันดีงามได้หายไปจากใจคนแล้ว คนที่สำนึกผิดในบาปเวรกรรมนั้นก็จะมีน้อยลง และความผิดที่เกิดขึ้นจากการก่อบาปเวรกรรม ก็จะมีมากบนโลกใบนี้ เพราะว่าคนไม่ได้สำนึกถึงผิดชอบชั่วดี แต่ผมเองอาถรรพ์อาจารย์คม ก็หวังว่าผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมคลิปของอาถรรพ์อาจารย์คม ก็จะมีจิตใจที่ดีงาม และก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดีนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากเรื่องราวใดๆสามารถให้ทุกท่านได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผม เป็นการให้ทุกท่านได้กระทำความดีและนึกถึงสิ่งดีๆ ผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปและกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆมาให้ ก็ขอขอบพระคุณมากเลยครับนะโมพุทธายะสะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดขึ้นกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดี จงทำดี จงทำดี สาธุ